กฎาคม นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อคนได้ตามหมายนี้แล้วให้ส่งตัวผู้กระทำความผิดหรือสิ่งของที่ได้มามีไว้หรือใช้ในการกระทำความผิดพร้อมบันทึกการตรวจค้นและบัญชีของกลางถ้ามีนะครับไปยังพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย
ถามก่อนนิดนึงที่บ้านนี้กี่คน
มีแฟนอยู่ครับแฟนไปทำงาน
ไปไปแล้วอยู่คนเดียวไม่มีคนไม่มี
ลูก
ลูกลูกอายุเท่าไหร่
ก็อนุบาลสามคนหนึ่งแล้วก็ปมหนึ่งคนมสองมสาม
ตอน ตอนนี้อยู่ปะ
ไม่อยู่แล้ว
อ๋ออยู่คนเดียว
ครับ
ไม่เป็นไรนะคุณผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวขอบัตร
สี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาเพิ่งจับไปเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ไปเช็คเนี่ยนะพี่
ใช่ครับใช่ เปิดดูใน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 จับไปชักกับคุณจะขึ้นเลย ก็ดูไว้มันก็มันก็ของนำเข้าเหมือนกันแหละ อันนี้มีของเหรอ นี่เลยใช่ไหมที่คนมายัง
เตรียมพร้อมส่งลูกค้า ยึดไปด้วยพี่
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรับเอาอะไร เรียงเรียงแยกประเภทไว้ ว่าอันเล็กอันใหญ่ไม่นับ
เราไม่มีดีดนะ
ไม่มีหรอกพี่ แต่คิดมาก ผมกินปกติไม่ได้กินแล้วไปหาเรื่องไปสร้างปัญหาให้ใคร
ผมรถยนต์ ที่ พื้นรถยนต์หน่อย
ไม่ เติม
มันมีข้อมูลส่งอยู่แต่มันไม่เก็บเลยผมเปิด เกี่ยวข้องกับทางเท้า ผมไม่รู้แค่นั้น
อยู่กับใครอยู่